กระบี่ไร้เทียมทาน บทที่ 8 ไม่เหลือแม้สัตว์เลี้ยง ยามนี้เพิ่งเป็นเวลาอาหารค่ำของตึกตระกูลโป่บุรุษสตรีชราเยาว์วัยชุมนุมอยู่ในห้องโถงสนทนาอย่างยิ้มแย้มดูท่าโป่เง็กจือปกปิดเรื่องราวไว้ตลอดและมีแต่มันที่จิตใจไม่อยู่กับตัวตระกูลโป่แม้เป็นครอบครัวร่ำรวยแต่ระหว่างเบื้องสูงเบื้องต่ำไม่มีช่องว่างอันใดอยู่ร่วมกันอย่างสนิทสนมกลมเกลียวยิ่งดังนั้นเจ้าสำนักแชสงพ่อประจักษ์กับตา ความคิดไปจากตึกตระกูลโปยิ่งเด็ดเดี่ยวโปเง็กจือเห็นพวกท่านรีบลุกจากโต๊ะด่าหน้ามากล่าวผู้อาวุโสใหญ่ไม่พักผ่อนข้าพเจ้าสั่งบ่าวทาสจัดเตรียมอาหารเจส่งมาแล้วเจ้าสำนักแชสงสั่นศีรษะกล่าวขึ้นว่าอาตมา มาขออำลา โปเง็กจืองงงันวูบโปฮูหยินสาวเท้าเข้ามากล่าวเต้าเจี้ยงท่านนี้เจ็บไข้ได้ป่วยยังไม่สมควรเคลื่อนไหวเจ้าสำนักแชสง ประนมมือกล่าวขึ้นว่ากุศลเจตนาของฮูหยินอาตมากับศิษย์ขอรับด้วยใจโปเง็กจือกล่าวอย่างร้อนรุ่มท่านผู้อาวุโสเจ้าสำนักแชสงกล่าวอีกว่า อาตมาทราบเรื่อง ทางประกาศิตมือโลหิตแล้วโปฮูหยินถามอย่างสงสัยประกาศิตมือโลหิตอันใดโปเง็กจือรีบกล่าวว่ามารดานั่นเป็นของเล่นของชาวมิจฉาชีพอย่าได้แยแสสนใจจากนั้นก็หันหน้าไปยังเจ้าสำนักแชสงกล่าวขึ้นว่าท่านผู้อาวุโสจะได้นำพาคนเหล่านั้นพวกมัน หากกล้าบุกรุกตึกตระกูลโปเราโปเง็กจือจะไม่เกรงอกเกรงใจมันเป็นบุคคลแรก เจ้าสำนักแชสงกล่าวอย่างสะทกสะท้อนฝีมือของสำนักบ่อเต็กประสกมิใช่ไม่ทราบอาตมายิ่งทราบกระจ่างตอนนี้ตกลงใจจากไปประสกไม่ต้องกล่าวมากความแล้วโปเง็กจือนิ่งเงียบงันไปทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงระฆังดังตังตังดังมาสามครั้งซุ้มเสียงเกลี้ยวกลาดหวนโหย ดังว่า ระฆังมรณะดังสามครา เข็นฆ่าไม่เหลือแม้สัตว์เลี้ยงเจ้าสำนักแชสงหน้าแปรเปลี่ยนไปเหลียวควับไปยังต้นเสียงท้องฟ้าราตรีนอกห้องโถงพลันก็ปรากฏโคมกระดาษสีขาวลอยขึ้นสามดวง ซุ้มเสียง หวนโหยดุดพูดคร่ำครวญโคมกระดาษทั้งสามดวงลอยล่องดุดไฟนรกโลกันแสงโคมซีดขาว ในวิกาลมืดมิดสนิท ยิ่งดูยิ่งสยองโปฮูหยินก็ดูออกว่าผิดท่าถามอย่างร้อนรุ่มเง็กจือนี่หมายความว่าอย่างไรทิเจียตอบแทนโปเง็กจือไปว่าหมายความว่าคนของสำนักบ่อเต็กตะเตรียมบุกตะลุยเข้าตัวตึกใช้เลือดล้างตึกหลังนี้โปฮูหยินถามอีกว่าเง็กจือเง็กจือที่แท้ ใช่หรือไม่โปเง็กจือมิอาจไม่ผงกศีรษะโปฮูหยินร่างสั่นสะท้านขึ้นมากล่าวไปว่า นี่จะทำอย่างไรดีโปเง็กจือพลันร้องไปว่าพวกเราสามารถอาศัยผนังลับไปจากตึกนี้เจ้าสำนักแชสงกล่าวอย่างสงสัยว่าผนังลับบุรุษบรรพบุรุษของเราเป็นเสนาธิการฝ่ายกลาโหมชั่วชีวิตจงรักสัตย์ซื่อต่อแย่ผู้มีอำนาจราชศักดิ์ไม่น้อยเพื่อป้องกันเหตุสุดวิสัยจึงก่อสร้างผนังลับเชื่อมโยงกับอุโมงค์ใต้ดินสายหนึ่งสามารถทอดถึงตึกร้างตระกูลเราหลังหนึ่งเจ้าสำนักแชสงไม่ทันแสดงออกอันใดปรากฏนักบูพิทักษ์ตึกผู้หนึ่งโลดแล่นเข้ามารายงานว่า <laughs> เรียนท่านกงจื้อนอกตึกปรากฏคนชุดดำไม่น้อยดูท่าล้อมตึกไว้อย่างแน่นหนาแล้วโปเง็กจือกล่าวด้วยใบหน้าเขียวคล้ำเราทราบแล้วกงจื้อพวกเราซุ้มเสียงและเรือนร่างของนักบูพิทักษ์ตึกล้วนสั่นสะท้านไม่ได้ทรงอำนาจเช่นตอนแรกอีกพวกมันความจริงเป็นชาวยุทธจักรเมื่อเห็นโคมขาวทั้งสามดวงได้ยินเสียงระฆังเร่งชีวิตทั้งสามครา ก็ทราบว่าเป็นเรื่องราวใดพวกมันย่อมล่วงรู้ถึงฝีมืออันโหดเหี้ยมอำมหิต ของสำนักบ่อเต็กโปเง็กจือก็กล่าวขึ้นว่าสั่งทั้งหมดอย่าได้ออกจากตึกปิดประตูทุกบานรุดมาชุมนุมในที่นี้โดยพร้อมเพรียงนักบูพิทักษ์ตึกรับคำสั่งวิ่งตะบึงจากไปยามนี้คนในห้องโถงล้วนแตกตื่นลนลานขึ้นมาเสียงทึบทึบทึบสามคราโคมขาวกลางท้องฟ้าราตรี ทั้งสามดวงก็พลันแตกระเบิด ผวยพุ่งออกรอบข้างดุจดาวตก เจ้าสำนักแชทรงพลันก็ทอดถอนใจกล่าวขึ้นว่าเฮ้ย สายเกินไปแล้วโปเง็กจือกล่าวขึ้นว่าอย่างนั้นพวกเราจะออกเดินทางอาศัยผนังลับจากไปเจ้าสำนักแชสงสั่นศีรษะกล่าวขึ้นว่าไม่มีประโยชน์หรอกเจ้าสำนักบ่อเต็ก เมื่อล้อมตึกหลังนี้ไว้ต่อให้มีผนังลับเกรงว่าก็ตกอยู่ในสายตาของมัน นอกจากอะไรเหตุการณ์ดำเนินถึงขั้นนี้ประสกนำคนในบ้านอาศัยผนังลับจากไปอาตมาทั้งสามจะทะลวงออกทางประตูหน้าหันเหความสนใจของพวกมันผู้อาวุโสข้าพเจ้าไหนเลยให้พวกท่านเสี่ยงอันตรายเช่นนี้ได้อาตมาก็ไม่อาจเห็นแก่ตัวเกินไปปล่อยให้ความเป็นความตายส่วนตัว กระทบกระเทือนถึงประสกทั้งครอบครัวโปฮูหยินที่ด้านข้างก็สอดคำขึ้นเง็กจือพวกเราไม่อาจรั้งอยู่จริงๆโปเง็กจือกล่าวว่ามารดาท่านยังคงหลบเลี่ยงชั่วคราวบ่าวชราผู้หนึ่งก็ถามขึ้นว่ากงจื้อพวกเราจะทำอย่างไรอีกผู้หนึ่งกล่าวว่าต้องเก็บข้าวของหรือไม่โปเง็กจือระงับจิตใจเยือกเย็นร้องดังๆว่าไม่ต้องแล้วทั้งหมดตามข้าพเจ้าไปเจ้าสำนักแชสงสั่งว่าทิเจี๊ย บักเจี๊ย พวกเราไปกันเถอะทั้งสามชักกระบี่โดยพร้อมเพรียงโถมออกนอกห้องโถงโปเง็กจือรีบร้องไปว่าผู้อาวุโสเจ้าสำนักแชสงกล่าวเสียงเกลี้ยกล่อมสถานการณ์รีบร้อนคับขันพวกท่านรีบจากไปพลางก็โลดแล่นออกไปโดยไม่เหลียวหน้ากลับมาอีก ทิเจี๊ยบักเจี๊ยตามติดอยู่สองฝ้าข้าง ท่าทีหานฮึกดุดเห็นการตายคืนกลับมาตุภูมิ โปเง็กจือกระทืบเท้ารีบนำบ่าวไพร่ในบ้านจากไป เสียงกรีดร้องของสตรีเสียงร่ำไห้ของทารกดังสับสนวุ่นวายหน้าประตูตึกตระกูลโปเงียบงันวังเวงกลับปราศจากผู้คนแม้สักคนเดียวแสงจันทร์ส่องต้องแผ่นศิลาหินเขียวบนท้องถนนดูไปจะเยือกวังเวงกระไรปานนั้นเจ้าสำนักแฉสงถือกระบี่โถมถึงกลางท้องถนนยืนอาบไล้ใต้แสงจันทร์ขยับกระบี่ร้องดังๆไปว่าคนของสำนักบ่อเต็กใส่หัวออกมาให้กับเราเพราะกล่าวขาดคำเสียงฝีเท้าเสียงชายเสื้อปะทะลมดังสับสน คนชุดดำจำนวนมากมายสุดขนานับถืออาวุธโถมทะลักออกมาจากเงามืดต่างๆเจ้าสำนักแชสงขยับกระบี่ขณะจะถาโถมเข้าหาสวงอกพลันปวดแปลบต้องชะงักเท้าอย่างลืมตัวคนชุดดำเหล่านั้นโถมทะยานเข้ามารายล้อมเจ้าสำนักแชสงทั้งสามไว้กึ่งกลางทิเจี๊ยบักเจี๊ยสะบัดกระบี่คู่ คุ้มครองเจ้าสำนักแชสงทางซ้ายขวา บักเจียใช้กระบี่อย่างเผ็ดร้อนดุร้าย ทิเจียจู่โจมปานอัศนีบาททลายในเสียงขู่คำราม เข็นฆ่าศัตรูหลายคนโลหิตกระเซ็นใส่ชุดพลดเจ้าสำนักแช่สงปลุกปลอบสมาธิเสื้อกระบี่ปราดออกแทงใส่คอหอยคนชุดดำผู้หนึ่ง ท่านแม้ได้รับบาดเจ็บบอบช้ำ กำลังภายในอ่อนล้าแต่กระบวนท่ายังคงอยู่พอเสือกแทงกระบี่ออกที่เสือกแทงเป็นจุดอ่อนของคนผู้นั้นกระบี่เดียวก็ปลิดชีวิตท่านร้องสั่งว่าฝ่าออกไปสะบัดเฟี้ยวเฟี้ยวสองกระบี่ทิ่มแทงสังหารคนชุดดำอีกสองคนใต้คมกระบี่ในที่สุดนักพรตผู้ทรงศีลผู้นี้ถูกกระตุ้นเพลิงโทสะบังเกิดเพลิงอำมหิตขึ้นกระบี่พอใช้ออกไม่ยั้งมือไว้ไมตรีคนชุดดำเหล่านั้นกลับดุดันไม่กลัวตาย ยิ่งมายิ่งมากหนุนเนื่องเข้ามาดุดระลอกคลื่นเจ้าสำนักแฉสงตวาดก้องใช้กระบี่ฟันคนชุดดำผู้หนึ่งขาดเป็นสองท่อนเหยียบย่ำซากศพบุกฝ่าออกไปทีเจี๊ยบักเจี๊ยก็ใช้กระบี่ด้วยความอำมหิต สับสังหารศัตรูไปหลายคนคุ้มครองอยู่ทางซ้ายขวาของเจ้าสำนักแชสง หยาดโลหิตกระเซ็นซ่านพร่างพรมแผ่นศิลาหินเขียวบนพื้นถนน ชุดพรตของคนทั้งสามก็ถูกย้อมจนแดงฉานโดยเร็วคนชุดดำทั้งหลายบุกลุกตะลุยเข้าอย่างไม่คิดชีวิตในหาโลหิตฉีดพุ่งในที่สุด แยกเจ้าสำนักแชสงทั้งสามเป็นสามกลุ่ม แยกย้ายกลุ่มจู่โจม ทิเจียบักเจียยืนหยัดสู้อาบเลือด คิดเคลื่อนเข้าใกล้เจ้าสำนักแชสงแต่ไม่วายอย่างไรก็ไม่อาจทะลวงฝ่าวงล้อมของคนชุดดำได้พวกมันหวั่นวิตกเจ้าสำนักแชสงไม่สามารถยืนยงอีกต่อไปเจ้าสำนักแชสงอวัยวะภายในปั่นป่วนราวถูกบิด ขบกรามยืนหยัดต่อไป แต่สภาวะกระบี่ค่อยๆอ่อนล้าลงแล้วกระบี่ของท่านพอเสือกแทงออกก็ถูกต้านทานเอาไว้ไม่สามารถเปล่งอานุภาพของกระบี่สองสันฐานออกได้วงล้อมหดเล็กลงทีละน้อยทีละน้อย ท่ามกลางอาวุธฟาดฟันดุจห่าฝนเจ้าสำนักแชสงแม้มีสายตาคมกล้าประสบการณ์ช่ำชองคาดการแม่นยำ จนใจที่กำลังภายในไม่เพียงพอ อาการปวดแปลบติดต่อกันยิ่งเป็นผลกระทบกระเทือนมากกว่าหยาดเหงื่อเกลือกกลิ้งลงจากหน้าผากท่าน ท่านพยายามปัดป่ายอาวุธที่ฟาดฟันมาแต่ถ้าร่างส่วนเซไม่มั่นคงแล้ว ปรากฏอีกดาบหนึ่งฟาดฟันลงเจ้าสำนักแชสงฝืนใจใช้กระบี่ปัดปลายถอยกายไปหนึ่งก้าวรู้สึกหวามวูบที่ลำคอ กระอักโลหิตออกมาคำหนึ่ง ดาบเล่มที่สองฟันลงมาเห็นแน่ชัดว่าเจ้าสำนักแชสงต้องบาดเจ็บใต้คมดาบพลันก็บังเกิดเสียงเฟี้ยวทวนเล่มหนึ่งพุ่งขวางมากระแทกดาบเล่มนั้นไปด้านข้าง เจ้าสำนักแชสงเหลียวขวับไป เห็นโปเง็กจือถือทวนผู้แดงพลิ้วละลิ้วลงจากกลางอากาศต้องโพล่งว่า โปเง็กจือ พวกมันจากไปโดยปลอดภัยแล้วโปเง็กจือร่ายทวนผู้แดงเสียงฉึกเมื่อทิ่มแทงสังหารคนชุดดำผู้หนึ่งร้องชักชวนว่าพวกเราฝ่าออกไปร่ายรำทวนผู้แดงทิ่มแทงติดต่อกันโลหิตย้อมผู้แดงจนชุ่มโชกสภาวะทวนของมันกลับเข้มแข็งไม่น้อยชั่วพริบตากับทิ่มแทงศัตรูอีกสองคนล้มลงยามนี้ทิเจียบักเจียก็เคลื่อนเข้าใกล้มาคุ้มครองเจ้าสำนัก แชสงเอาไว้ทิเจียร้องไปว่าพวกเราทั้งสองรั้งท้ายโปกงจื้อไปพร้อมกับซือแป๋ของเราโปเง็กจือตัดสินใจในฉับพลันส่งเสียงรับคำเสือกทวนโถมทะลวง ทิเจียบักเจียหนุนเนื่องทางซ้ายขวาเข็นฆ่าเป็นทางโลหิตสายหนึ่งเจ้าสำนักแชสงยังลังเล บักเจียเร่งรัดไปว่าซือแป๋ท่านรีบไปทิเจียกล่าวว่าคนเหล่านี้ฝีมือไม่สูงเยี่ยมนัก พวกเราจะติดตามไปสมทบโดยเร็วในที่สุดเจ้าสำนักแชสงผงกศีรษะ ถือกระบี่ติดตามโป่งเง็กจือไป คนชุดดำทั้งหลายคำรามพลางก็โถมเข้ามา ล้วนถูกทิเจียบักเจียสกัดเอาไว้โป่งเง็กจือไม่ต้องพะวงหลังร่ายทวนเบิกทางในเสียงร้องตวาดทิ่มแทงศัตรู7คนล้มลงวิ่งตะบึงไปเบื้องหน้าราวคลุ้มคลั่งเจ้าสำนักแชสงถือกระบี่สังหารศัตรูอีก2คนก็สมทบกับโปเง็กจือโปเง็กจือเหลียวหน้ามาแวบหนึ่งกล่าวขึ้นว่าผู้อาวุโสพวกเรามุ่งตะวันออกเจ้าสำนักแชสงรับคำแต่แล้วก็กระอักโลหิตอีกคำหนึ่งฝีเท้าก็สวนเซถลาโปเง็กจือรีบประคองเอาไว้เจ้าสำนักแชสงกล่าวอีกว่าไม่ต้องโปเง็กจือไม่นำพาทวนผู้แดงพวยพุ่งดุดมังกรร้ายทิ่มแทงศัตรู3คนล้มลงประคองเจ้าสำนักแชสงวิ่งตะบึงไปข้างหน้าคนชุดดำเหล่านี้มีพลังฝีมือจำกัดจริงๆในที่สุดก็ถูกทั้งสองคนเข็นฆ่าเป็นทางโลหิตสายหนึ่งพอทะลวงถึงปากทางแยกเหลียวโค้งคลาหนึ่งก็ปราศจากผู้คนสกัดกั้นทาง และไม่เห็นมีคนติดตามมา เจ้าสำนักแชสงและโป่งเง็กจือเพิ่งระบายลมหายใจออกจากปาก ทางด้านตึกตระกูลโปพลันบังเกิดเสียงแผดร้องคลาหนึ่งจากนั้นก็ดังขึ้นอีกคลาเจ้าสำนักแชสงฟังออกว่านั่นเป็นเสียงแผดร้องของทิเจียและบักเจียสีหน้าพลันแปลเปลี่ยนไปท่าร่างชะงักงันวูบ โปเง็กจือพบว่าผิดท่า ถามโพล่งไปว่าผู้อาวุโสเจ้าสำนักแชสงกล่าวเสียงทุ้มไปว่า ทิเจียบักเจียจบสิ้นแล้วโปเง็กจืองงงันวูบเจ้าสำนักแชสงกล่าวว่าฝ่ายตรงข้ามคงปรากฏยอดฝีมือรุดมาถึงท่านกวาดตามายังใบหน้าโปเง็กจือกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวว่ารีบไปโปเง็กจือรีบถามไปว่าใช่จะกลับไปเจ้าสำนักแชสงยิ้มอย่างหดหู่สั่นศีรษะกล่าวไปว่าเป็นตายแล้วแต่ลิขิตอาจบางทีพวกมันกำหนดแน่ว่าต้องตายในคืนนี้โปเง็กจือยังลังเลเจ้าสำนักแชสงก็วิ่งตะบึงออกไปแล้วเจ้าสำนักแชสงคาดการไม่ผิดปรากฏยอดฝีมือคนหนึ่งรุดมาจริงๆ ขณะที่ยอดฝีมือผู้นี้ปรากฏกาย ทิเจียบักเจียทั้งสองได้คุกคามคนชุดดำทั้งหมดล่าถอย ตะเตรียม ปลีกตัวจากไปทิเจียร้องว่าซื่อตีไปแต่คำพูดเพิ่งกล่าวจากปากประกายกระบี่สายหนึ่งก็แหวกพุ่งมาถึง ประกายกระบี่ดำสนิทไม่มีใดสะดุดตาแต่เร่งร้อนดุจประกายฟ้าก่อนหน้านี้ไม่มีเสียงชายเสื้อปะทะลมทิเจียพอรู้สึกตัวกระบี่ก็ห่างจากคอหอยมันไม่ถึง3 นิ้ว ทิเจียอุทานอย่างแตกตื่นเบื้องศีรษะหลบเลี่ยงแต่ยังไม่รวดเร็ว กว่ากระบี่เล่มนี้เบี่ยงศีรษะหลบเลี่ยงแต่ยังไม่รวดเร็วกว่ากระบี่เล่มนี้เสียงฉึกคลาหนึ่งกระบี่เล่มนั้นแทงเข้าลำคอด้านซ้ายทะลุลำคอด้านขวาตัดเสียงแผดร้องของมันขาดไปอย่างรวดเร็วโลหิตพุ่งดุดน้ำพุกระบี่ถอนออกอย่างรวดเร็วเป็นกระบี่ยาวคล้ายเหล็กเหลี่ยมยาวเกือบ4 เชี้ยเล่มนี้ถืออยู่ในมือคนชุดดำ สวมหมวกปีกกุยเลยใบหนึ่งหมวกกุยเลยดึงต่ำลงมาถึงระดับคิ้วไม่อาจเห็นโฉมหน้าแท้จริงของคนชุดดำกระบี่ของมันพอถอนดึงออกก็วกแทงไปยังบักเจียพริบตาที่ทิเจียทั้งคนทั้งกระบี่ถลาหมุนคว้างล้มคว่ำลงกับพื้นคนชุดดำก็แทงใส่บักเจีย 23 กระบี่บักเจียเห็นที่เจียถูกฆ่าถึงกับเบิกตาแทบฉีกขาดรับ23กระบี่ของฝ่ายตรงข้ามเอาไว้ก็เปิดฉากโหมรุมอย่างคลุ้มคลั่งอายุและอันดับรุ่นของบักเจียล้วนอ่อนกว่าทิเจียพลังฝีมือกลับเหนือกว่าทิเจียน่าเสียดายที่หลังจากสู้พัวพันเรี่ยวแรงเสื่อมโทรมไปไม่น้อยคนชุดดำนั้นยังถูกมันคุกคามถอยไป7 ก้าว บักเจียร่ำร้องไปว่าชดใช้ชีวิตมาคมกระบี่โถมเร่งร้อนล่าสังหารคนชุดดำนั้นคนชุดดำนั้นถดถอยอีก1 ก้าวขยับกระบี่ปิดสกัดกระบี่ของบักเจียเอาไว้บักเจียฟันกระบี่ย้อนกลับหลุดพ้นจากใต้กระบี่ของคนชุดดำฟันย้อนใส่ใบหน้าคนชุดดำ เสียงฉับเหมือนหมวกกุยเลยถูกฟันแยกเป็นสองเสียงปลิวละลิ้วขึ้นสู่ท้องฟ้าใบหน้าที่ซ่อนอยู่ใต้หมวกกุยเลยของคนชุดดำล้วนปรากฏแก่เบื้องสายตานั่นเป็นใบหน้าขาวโพลงใบหนึ่งไม่มีดวงตาขนคิ้วและจมูก มีแต่ความขาวว่างเปล่าอย่าเยือกเยียบบักเจียไหนเลยเคยเห็นคนเช่นนี้มาก่อนยังต้องงงงันวูบร้องโพล่งว่าท่านพริบตาที่แบ่งแยกสมาธิกระบี่ของคนไร้หน้าก็แทงใส่ขั้วหัวใจบักเจียไร้โดย ไร้เสียง อาการปวดแปลบที่จับใจทำให้บักเจียอดแผดร้องโหยหวนมิได้ลากพาโลหิตลำหนึ่งโซซัดโซเซถอยไปหลายก้าวในที่สุดก็ล้มฟุบลงกับพื้นคนไร้หน้าหมุนตัวช้าๆใบหน้าที่ขาวโพลงสะท้อนประกายเย็นเยียบวูบหนึ่งใต้แสงจันทร์ โลหิตหยดหยาดลงจากปลายกระบี่รูปเหล็กเหลี่ยมแตกกระจายบนพื้นถนน มันขยับสองแขนร่างพลันก็โผพุ่งขึ้นโฉบขึ้นบนชายคาตึกของตระกูลโปราวค้างคาวพลิ้วเข้าภายในตึกตระกูลโปคนชุดดำที่หลงเหลือก็โถมไปยังตึกตระกูลโปส่งเสียงโห่ร้องฆ่าฟันดังระงม ลำธารน้ำรินหลั่งดังสะอื้นน้ำค้างอรุณยังไม่สลายมองไม่เห็นฝั่งตรงข้ามแต่สามารถมองเห็นลำธารเจ้าสำนักแฉสงและโป่งเง็กจืออยู่ในเก๋งมองทาน สายตาล้วน ไม่จ้องจับที่ผิวน้ำโป่เง็กจือมองดูเส้นทางเมื่อขามาตลอดเวลาเจ้าสำนักแชสงกลับแงนหน้ามองท้องฟ้าลมอรุณโชยพัดหนวดเคราของเจ้าสำนักแชสงท่านหยีตาเล็กน้อยพลันก็ถอนใจเบาๆกล่าวว่า ฝาสางแล้วโปเง็กจือถามโพล่งว่าไฉนไม่เห็นพวกมันเร่งรถมามันนัดหมายพวกมันมาสมทบที่เก๋งมองทานในรัศมี20 ลี้นี้มีเก๋งมองทานหลังนี้เท่านั้นพูดจบพลันก็ได้ยินเสียงรถดังมาอย่างแช่มช้ากลับดังจากทิศทางด้านตรงกันข้ามกับที่มันรอคอยในเสียงรถเอียดอาร์ตรถบรรทุกโลงหลายคันเคลื่อนใกล้เข้ามาแล่นผ่านเก๋งมองทานไปชายฉกรรจ์10 กว่าคนเปลือยร่างท่อนบนหลั่งเหงื่อโทรมกายทำหน้าที่นำทางชายกลางคนร่างอ้วนแต่งกายเยี่ยงพ่อค้าวานิชผู้หนึ่งคุมอยู่ด้านข้างเร่งรัดชายฉกรรจ์เหล่านั้นลากรถไม่หยุดยั้งเจ้าสำนักแชสงกับโปเง็กจือ สบตากันวูบ วางคิ้วเจ้าสำนักแชสงปรากฏแววหมองมนกังวลโปเง็กจืออดเดินออกไปมิได้มันเดินเข้าหาชายกลางคนร่างอ้วนกล่าวขึ้นว่าเท่าแก่ใหญ่ไฉนคุมโลงมากมายปานนี้ นี่ยังต้องถามย่อมมีคนตายจำนวนมากชายกลางคนร่างอ้วนตอบอย่างอารมณ์ดีเป็นพิเศษโปเง็กจือเขม็งตึงเครียดมิได้ถามขึ้นว่าหรือเกิดโรคระบาดชายกลางคนร่างอ้วนสั่นศีรษะกล่าวขึ้นว่าคล้ายเป็นการล่าล้างแค้นในตัวเมืองครอบครัวหนึ่งถูกศัตรูเข่นฆ่าสังหารสิ้นในคราวเดียวทางกรมเมืองทำหน้าที่เก็บศพให้กับพวกมันเป็นเหตุให้เราต้องไปกว้านซื้อโลงจากตัวเมืองข้างเคียงทั้งกลางคืนเจ้าสำนักแชสงพอฟัง ต้องเดินเข้ามาอย่างไม่สบายใจโปเง็กจือซักถามไปว่าเป็นครอบครัวใดประสบเคราะห์กรรม ชายร่างอ้วน ก็ตอบว่าฟังว่าเป็นคนแซ่โปสืบเชื้อสายตระกูลขุนนางน่ากลัวก่อกรรมทำเข็นมากเกินไปถูกศัตรูลังควานล้างแค้นทั้งกลางคืน มันสั่นศีรษะกล่าวอย่างยิ้มแย้ม นี่กลับเติมกำไรให้กับเราคิดไม่ถึงเรานี่ขายโลงกลับมีวันที่โลงไม่พอกับความต้องการ <laughs> กล่าวพลางก็เร่งติดตามขบวนรถไปโป่งเง็กจือหน้าเผือดขาวตะลึงลานกับที่มันกำหมัดแนบแน่นน้ำตาเอ่อคลอเบ้าตา ก้าวเท้าหมายวิ่งตะบึงไปเจ้าสำนักแชสงรีบคว้าไหล่โป่งเง็กจือเอาไว้กล่าวขึ้นว่าท่านคิดไปที่ใดข้าพเจ้าจะกลับไปเสี่ยงชีวิตกับคนของสำนักบ่อเต็กมันขบเขี้ยวเขียวฟันโถมตัวไปเบื้องหน้าเจ้าสำนักแชสงฉุดรั้งโป่งเง็กจือโดยแรงกล่าวขึ้นว่าท่านกลับไปเช่นนี้ รังแต่หาที่ตายโปเง็กจือแผดเสียงร้องไปว่าข้าพเจ้าไม่กลัวตายเจ้าสำนักแชสงกล่าวเสียงทุ้มหนักแต่ท่านตายในลักษณะนี้ตระกูลโปก็ไร้ทายาทสืบทอดนี่โลหิตโชคเลือดเช่นนี้จะให้ผู้ใดชำระล้างโปเง็กจือสถานขึ้นดุจสายฟ้าฟาดใส่คุกเข่าลงกับพื้นมันใช้สายตาที่น้ำตาคลอหน่วยมือมองท้องฟ้าชั่วครู่ค่อยเหลียวมายังเจ้าสำนักแชสงถามขึ้นว่าท่านผู้อาวุโสข้าพเจ้าควรทำอย่างไรเจ้าสำนักแชสงมองดูโปเง็กจือกล่าวทีละคำติดตามเรากลับสำนักบูตึงก่อนแล้ว ค่อยว่ากล่าว โปเง็กจือไม่มีปฏิกิริยาใด ชั่วครู่ค่อยทรงกายขึ้นในยามอรุณยเยือกทั้งสองสาวเท้าไปเบื้องหน้าด้วยความหนักอึ้งเคร่งเครียด